อยากจะแฉอยากจะขุดเขา แต่ก็เล่นบ่เป็น สำหรับเพจสายแบก สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC โตเกียวมิวสิก FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ FC หมอลำทั่วโลกนะครับ จากการได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารตามแพลตฟอร์มต่างๆครับเพื่อที่จะนำมาเล่าข่าวให้ FC ได้รับชมรับฟัง และก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ นะครับ ล่าสุดครับได้มีโอกาสนะครับได้ไปเห็นเพจสายแบกนะครับที่ได้มีการนำรูปผอ.เลดี้พรทิพย์ไปแขวนพร้อมทั้งแชทของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ นะครับโดยกล่าวหาว่าแชทนี้นะครับที่ขึ้นใน FC ได้เห็นเนี่ยนะครับ เป็นแชทที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คุยกันกับ พี่เลดี้พรทิพย์ นี่แสดงถึงความ บ่รอบคอบ ไม่หาข้อมูลในการที่จะเล่นประเด็น แซะเขาหรือแฉเขา นะครับแถมเขียนแคปชั่นบอกไว้ว่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ใส่ว่าบ่ฮู้จักกัน กับผอ.เลดี้พรทิพย์ทำไมผอ.เลดี้พรทิพย์ถึงมีแชทคุย นะครับ แสดงออกถึงความบ่จริงใจโกหก FC โน่นนี่นั่นครับตามที่ขึ้นใน FC เห็นเนี่ยแหละครับ นี่คือคำเล่าคำจาของเพจนะครับ ที่กล่าวหาเขานะครับโดยบ่ได้เมืองบริบทว่าแชทนี่ มันเป็นแชทของใครนะครับซึ่ง ถ้า FC เห็นนะครับจะรู้ว่าแชทนี้มันเป็นแชทเกี่ยวกับเรื่องราวอะไร ซึ่งผมหูครับว่าแชทนี้เป็นแชทระหว่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คุยกับผู้ใด แต่บ่ได้คุยกับผอ.เลดี้พรทิพย์แน่นอน 100% ครับ การที่เอารูปพี่เลดี้พรทิพย์ไปแขวนแล้วเขียนแคปชั่นกล่าวหาว่าเขาคุยกันหลังบ้านทักแชทกันหลังบ้าน นี่แหละครับบ่งบอกถึง เพจสายอวยที่ไร้ข้อมูลไร้หลักฐาน มโนเอาเรื่อยๆนะครับมโนเอา ล้วนๆนะครับแถม FC หูหนวกตาบอด FC ติ่งชั้นจี ที่บริโภคหญ้าเป็นอาหารหลักก็ต่างมาคอมเมนต์ กันแบบสนุกปากโดยไม่สืบสาวราวเรื่อง บ่ได้สืบสาวต้นตอ ว่าแชทนั่นเขาคุยเรื่องอะไรกัน แล้วคุยกับผอ.เลดี้พรทิพย์จริงหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่ผมนำเสนอครับ นะครับ การที่พี่ผอ.เลดี้พรทิพย์เพิ่นได้มีการเอาแชทขึ้นมาโชว์พร้อมติดแคปชั่นเนื่องจากเพิ่นเกิดเหตุการณ์ที่เป็นข่าวเกี่ยวกับอุบัติเหตุทางรถยนต์ของทีมงานโตเกียวมิวสิกนะครับและเพิ่นก็เขียนแคปชั่นของพี่เลดี้ของเพิ่นเองแหละนะครับในแคปนี้ในโพสต์นี้ซึ่งเพิ่นลบไปแล้วละเพราะเนื่องจากมีการขอร้องกันในเบื้องหลังเรื่องบางเล่านะครับ ซึ่ง บรรดาติงชัดจีกับมาคอมเมนต์ตามที่ขึ้นใน FC เห็นแหละครับ คนเฮา อย่างที่ผมบอกครับ มันต้องกินข้าวครับ อย่าสุภากันกินหญ้า แค่เขาเอาแชทขึ้นมาโชว์ ซึ่งเป็นแชทที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่ได้คุยกับพี่ผอ.เลดี้พรทิพย์ แต่คนกลุ่มนี้ก็สามารถไปโยงไปมโนใส่ร้ายใส่ความผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่าใส่ว่าบ่ฮู้จักกับผอ.เลดี้ทำไมถึงมีแชทผอ.เลดี้ถึงมีแชทเอามาเว้าเอามาขยายความแบบนี้นั่นแสดงว่าคุยกันหลังบ้าน1 2 3 4ตามที่กล่าวหา นี่คือโพสต์ของพี่เลดี้นะครับที่เกี่ยวกับเรื่องเล่านะครับซึ่งมี FC ท่านหนึ่งนะครับเพิ่นได้มีความห่วงใยสอบถามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไป นะครับหลังจากนั้นเพิ่นก็โพสต์อยู่ในแพลตฟอร์มของเพิ่นซึ่งเพิ่นก็เกิดความบ่สบายใจเพิ่นก็ได้มีการลบโพสต์ แต่ว่ามันก็มีหลายคนล่ะครับไปแคป แชทนี่ไว้และก็เอามาขึ้นประเด็นนะครับยกตัวอย่างกับพี่เลดี้พรทิพย์ล่ะครับเพิ่นก็เอามา นำเสนอเป็นคอนเทนต์ของเพิ่นในอิริยาบถที่เพิ่นนำเสนอในสไตล์ของเพิ่นล่ะครับซึ่งหลังจากมีการพูดคุยกันแล้ว ถึงความเหมาะสม1 2 3 4นะครับเพจต่างๆนะครับหรือคนที่มีแชทนี่อยู่ในมือเขาก็ทำการลบออกลบโพสต์ออกพี่เลดี้เราก็ยังลบโพสต์ออกครับ แต่ว่าคนกลุ่มนี้กลับเอาไปโยงว่าแชทที่พี่เลดี้พรทิพย์เอามาโชว์นั่น ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คุยกันกับ พี่เลดี้พรทิพย์ เห็นบ่ครับ มโนล้วนๆไร้หลักฐานไร้เหตุและผลเว้าเอามัน จะขุดเขา จะแซะเขา แต่กลับ บ่มีหลักฐานอันเป็นจริง อย่างที่ผมบอกครับงานนี้มโนล้วนๆ ผมเลยนำเสนอว่าการที่จะเป็นเพจสายแบก หรือเพจสายอวย ถ้าจะเล่นในสไตล์ที่ขุดแฉแซะ มันต้องมีหลักฐานชัดเจน อย่างแชทนี่ก็มีแต่ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่ได้มีคู่สนทนา แล้วคุณไปมโนได้ยังไงว่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คุยกันกับผอ.เลดี้พรทิพย์ ซึ่งเรื่องราวนี้ ผมนำเสนอเพราะผมรู้ว่าแชทนี่ ใครเป็นคนคุยกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ผมก็เลยเห็นถึงความแปลกประหลาดตะกะเพี้ยนๆของเพจสายแบกเพจนี่ ว่าเรื่องแค่นี้ ก็เอามาโจมตีได้ ถ้ามีหลักฐานความเป็นจริงนะครับ แต่โจมตีแต่เอามาแซะเอามาขุด หลักฐาน มโนเอา เชื่อมโยงเอา แล้วมันก็น่าแหกจังซี่ล่ะครับ เห็นบ่ครับเล่นต้องเล่นให้ถึงหลักฐานต้องมีหลักฐานต้องใช่และต้องแน่น แค่โพสต์ได้ลอยแค่นี้แชทได้ลอยแค่นี้กลับไปกล่าวหาว่าเขาคุยกันหลังบ้าน สร้างตั้งแต่ตอนไปชนแก้วกัน ฝนตกขี้หมูไหลคนจุดๆมาพอเมืองครับ ความคิดของคนกลุ่มเราดี ซ้ำนี่เอาไปมโนก็เอาไปแซะเอาไปโจมตีเขา เล่นมันต้องเล่นให้มีมาด มีแผนมีสไตล์ และที่สำคัญ มีหลักฐานความเป็นจริงครับก่อนที่จะไปเด่นเขาก่อนที่จะไปโจมตีเขา อย่าแค่มโนเอาอย่าแค่เชื่อมโยงเอา ฉะนั้นคลิปนี้ผมนำเสนอความเป็นจริงครับ และสิ่งที่จะบอกและก็ตอบโต้เพจสายแบกเพจนี้ แชทที่คุณเอาไปเล่นกันนะ มันบ่แม่นการสนทนาระหว่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับผอ.เลดี้พรทิพย์รู้เอาไว้ซะด้วย นะครับผมก็เลยนำเสนอข้อมูลข่าวสาร แบบนี้แหละครับให้ FC ได้รับชมรับฟัง นะครับ คือเขาคือเดิมครับผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยแนะนำกันเข้ามาตักเตือนกันเข้ามาครับที่สำคัญครับชื่นชอบคอนเทนต์ผมมักสไตล์คอนเทนต์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ